สวัสดีครับผมแบงค์กับ caster ผมนะวันนี้ผมจะมา Update Danganronpa V3 นั่นเองครับผมนะ ช่วงวันที่ผ่านมาก็มีการ Update เกมนี้อย่างมากมาย เรายังคงตื่นเต้นกับการมาของเกมนี้ครับผม ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่เล่นในเร็ววัน แต่ผมก็รู้สึกตื่นเต้น ครั้งนี้กับการเปิดเผยภาพปกเกม และก็รวมทั้งความสามารถของนักเรียนทุกคนรวมทั้งชื่อของมันด้วย มาทำความรู้จักของนักเรียนพวกนี้กันดีกว่าผมนะว่าจะมีตัวไหนบ้าง แล้วก็มาเริ่มทำการวิเคราะห์กันว่าแต่ละตัวจะเป็นยังไงหรืออะไรบ้างโอเค ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากหน้าปกเกมที่ออกมาผมนะ ผมได้ภาพมา มันคือนี่ครับผม นี่คือภาพหน้าปกเกมของเกมใหม่ Danganronpa V3 ซึ่งน่าจะลงแค่เครื่อง PS4 แล้วก็ PS Vita ผมนะรู้จักปกเกมเอา ลงเครื่อง PS4 นะเว้ยแต่ผมก็เห็นก็ภาพก็สวยจริงอ่ะอาจจะเหมาะลง PS4 ก็ได้ แล้วก็ PS Vita แน่นอนว่า 2 เครื่องนี้ผมไม่มีทั้ง 2 เครื่องครับผมนะ แต่ PS Vita นี่มันมีเกมหลายเกมที่ผมอยากจะเล่นอยู่บางที ไม่รู้ดิถ้าผมหาวิธีการต่อ PS Vita เข้าคอมได้ก็อาจจะไปซื้อมา cast มั้ง ไม่รู้นะ ดูก่อน <laughs> อาจจะซื้อมาก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ก็อยากเล่นเกม แต่ว่ามันก็เป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยผมก็ไม่จำเป็นต้องรีบป่าวะใช่ไหมมันเป็นภาษาญี่ปุ่นผมก็เล่นไม่รู้เรื่องอยู่ดีงั้นก็ต้องรอภาษาอังกฤษกันต่อไป นี่คือปกของมัน ปกของมันดูคล้ายๆกับภาค2นะมันจะมีรวมๆกันอยู่ตรงนี้บรรยากาศมันคล้ายกับภาค2แล้วก็ข้างในนี่โหถ้าเสียดายผมไม่มีภาพที่มันชัด ถ้าเกิดมีชัดกว่านี้จะได้เห็นว่าตัวละครมันทำท่าเท่ๆบ้าง และดูแต่ละคนนี่เท่มากเลยในปกนี้ผมนะ <laughs> โอเค แล้วนั่นก็คือหน้าปกครับผม งั้นเราก็มาสู่ตัวหลักกันเลยดีกว่า เราจะมาดูว่าแต่ละคนในภาพนี้มีชื่อว่าและก็ความสามารถอะไรบ้าง ตัวละครของภาคนี้ผมนะ เราจะเรียงกันไปตามลำดับจากซ้ายไปขวากันละกันมา ก่อนอื่นเลยไอตัวแรกนี้มันชื่ออะไรผมจะดูไปด้วย ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ข้อมูลของเว็บนี้ผมจะทิ้งไว้ก่อนคอมเมนต์ด้านล่างครับผมนะ ถ้าใครอยากจะเข้าดูเว็บนี้ก็เปิดได้ ผมก็เอาข้อมูลจากเว็บนี้แหละที่งานจะรู้ว่ามันชื่ออะไรบ้าง โอเคมาเริ่มจากทางซ้ายสุด มันชื่อว่าชินงูจิโยชิคิโยหรือว่าโคเลคิโยโยชิคิโยหรือโคเลคิโยอะไรสักอย่างผมนะ ความสามารถของมันก็คือ นักวิจัยด้านวัฒนธรรมพื้นเมืองครับผมนะ ก็คือนักวิจัยด้านวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ ว่าเป็นญี่ปุ่นหรือว่าวัฒนธรรมไทยอะไรแบบนี้ในการที่จะสืบในการที่เผยแพร่วัฒนธรรมอันดีงามรากเหง้าอะไรพวกนี้ใช่ไหม หน้ามันไม่ให้นะเว้ย คือเนี่ยตอนแรกผมรู้สึกว่าผมจะบอกว่ามันเป็น ultimate ทหารใช่ไหม แล้วมันก็เป็น ultimate นักวิจัยวัฒนธรรม การแต่งตัวมึงมันเป็นวัฒนธรรมชาติไหนวะ <laughs> กูไม่เข้าใจนะเว้ย แต่ว่ามันตัวละครมันเท่ดีแต่ความสามารถมันกระหลงกงผมว่ามันเป็นความสามารถที่กระหลงกงมากเลยนะ เอาเป็นว่าข้ามไปก่อนละกันโอเค มาดูคนที่2ตรงนี้บ้างผมนะ ชื่อว่าโยนากะแองจี้ชื่อสวย ความสามารถแน่นอน ultimate นักศิลปะผมนะใช่ไหมล่ะแต่ที่ผมบอกไปผมได้บอกไปใช่ไหมตอนที่ผมทำคลิป reaction ผมรู้เลยว่าเธอเป็น ultimate นักศิลปะเพราะว่าเธอมีอุปกรณ์ศิลปะตรงที่คาด ผมถูกเว้ยอันนี้ผมถูกโอเค ก็ถ้าเกิดเป็น ultimate ศิลปะผมจะบอกอะไรได้บ้างมันก็น่าจะมีตอนที่เราเล่นอยู่ก็อาจจะมีการวาดภาพหรืออะไรคนคนนี้ก็จะเป็นคนวาดให้อะไรอย่างนี้มั้งความสามารถนี้อาจจะมีประโยชน์ได้ตอนที่เราไปเล่นก็ได้ น่าจะมีโอเค คนต่อไปคนที่3ข้างหลังตัวนี้ผมนะ ชื่อโทโจซันมิ ความสามารถพิเศษคือ Ultimate Maid ครับผมนะ Ultimate Maid หรือว่า Ultimate คนใช้นั่นเอง มันก็ดูเข้ากับชุดของเธอ แต่ตอนแรกผมบอกว่าอะไรผมบอกว่าเธอเป็น Ultimate Gothic Lolita ใช่ไหม คนละเรื่องกันเลย เธอเป็น Ultimate Maid ก็ดูจริงๆมันก็ดูง่ายนะ ชุดของเธอก็เป็นชุดคนรับใช้จริงๆแหละ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น อาจจะมาแนวเดียวกับเปโกะผมนะ ผมว่าเธอต้องสู้เก่งแน่เลยดูจากแววตาอะไรก็ไร น่าจะเป็นมาแนวเปโกะ เธออาจจะเป็นถ้าเกิดเธอเป็น maid เธออาจจะเป็น maid ของใครสักคนในนี้ก็ได้ผมนะคล้ายๆกับเปโกะที่มีไอฟูจิโกะเป็นนายน้อย เธออาจจะเป็น maid ของใครสักคนในนี้ก็ได้ใครจะรู้ครับผม คนที่เป็นไปได้ก็คือไอเด็กเนี่ย <laughs> ใช่ไหมเธออาจจะเป็น maid ของไอเด็กนี่ก็ได้ มาดูความสามารถมันดีกว่า มันชื่อว่าโอบะหรือโอมะโชกิชิโคโยชิโคคิชิ มันเป็นโหมันแปลหลายอย่างมาเลยเนี่ยเอาว่าจะเรียกมันโอบะโชคิชิก็แล้วกันโอเค ความสามารถก็คือความสามารถด้านที่มันเป็นผู้นำคนนะผมนะ Ultimate ผู้นำอะไรเงี้ย ก็ดูเข้านะถ้าเกิดเธอคนนั้นจะมาเป็น maid ให้คนนี้ เด็กอย่างมันเนี่ยนะเป็นผู้นำแถมไอ้ Supreme Ruler มันแปลประมาณแค่ผู้นำแบบมันแปลไปได้ประมาณแบบคนอย่างฮิตเลอร์อ่ะเผด็จการแบบประมาณฮิตเลอร์เลยมันน่าจะเป็นผู้นำของประเทศอะไรสักอย่าง แล้วก็มีความเผด็จการสูงมาก ดูหน้าตาแล้วก็น่าจะร้ายน่าดู อาจจะมาแนวแบบเบียคุยะก็ได้ป่ะ แต่ผมว่าคงไม่ได้มีเสน่ห์เท่าเบียคุยะเบียคุยะมันถือตัวแต่ว่ามันมีอะไรนั่น มันมีเสน่ห์แต่นี่มันน่าจะเป็นแบบแนวเด็กกระหล่องกองแง่แง่แง่ผู้นำเด็กแง่แง่อะไรเงี้ย เป็นตัวละครที่ผมว่าน่าจะตายตัวแรกๆ <laughs> เพราะดูแล้วไม่น่าจะมีประโยชน์กับกลุ่มเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะเป็นแบบฟูจิโกะก็ได้คือทำตัวแย่ๆตอนแรกแล้วค่อยทำตัวดีตอนหลัง มันก็มีทางไปไม่ได้เหมือนกัน น่าสนใจครับผม งั้นต่อไปสาวแว่นคนข้างหลัง ชื่อของเธอคือชิโรงาเนะสึมุกิ Ultimate Cosplayer ครับผมนะ ตอนแรกผมบอกเป็น Ultimate ไอ้นักเรียนเรียนดีใช่ไหม ปรากฏว่าเป็นนัก Ultimate Cosplay ใครมันจะเดาออกครับผมนะ ดูเธอใส่ชุดธรรมดาธรรมดาแล้วเธอเป็น Ultimate Cosplay เนี่ยนะ แต่ว่ามันก็ทำให้ยิ่งน่าสนใจครับผมนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับผม Ultimate Cosplay เนี่ยผมนึกภาพได้เลย สมมุติว่าเธอเป็นฆาตกรนะ เธอจะใช้ความสามารถ makeup การคอสเพลย์ของเธอในการที่จะเปลี่ยนหน้าตัวเอง แล้วก็ตัดเสื้อผ้าให้เหมือนกับใครสักคนในนี้ แล้วก็ปลอมตัวเป็นคนคนนั้น จากนั้นก็ไปฆ่าคน คนอื่นก็จะคิดว่าคนคนนั้นเป็นคนทำแต่จริงแล้วเป็นเธอที่คอสเพลย์มา ผมว่าต้องมีมันต้องเล่นมุกนี้เว้ย ถ้าเป็นคอสเพลย์แล้วไม่ปลอมตัวเป็นใครเนี่ยมันจะไม่ได้ผมนะ มันจะมีประโยชน์ เพราะว่าเธอต้องปลอมตัวเป็นใครสักคนแล้วฆาตกรรมแน่นอน เธอไม่เป็นฆาตกรก็น่าจะต้องเป็นเหยื่อ ถ้าเป็นเหยื่อก็จะซับซ้อนว่าเห็นคนนี้ตายปรากฏว่าไอ้นี่คอสเพลย์มาโดยตลอดอะไรแบบนี้ก็จะไม่รู้ว่าคนนั้นตายจะจบเกมอะไรแบบนี้เป็นไปได้เหมือนกัน เธอเป็นเหยื่อแล้วไม่ก็ฆาตกรเนี่ยคนนี้น่าสนใจมาก Ultimate Cosplay โอเคมาดูตรงนี้กันบ้างผมนะ ชื่ออะไร มันชื่อว่าคีโบ Ultimate ของมันคือหุ่นยนต์ก็แน่นอนอยู่แล้ว ผมก็บอกไปแล้วแต่ตอนนู้นใช่ไหมมันคือ Ultimate หุ่นยนต์คีโบ มันมีหงอนตัวเอกผมบอกไปหลายครั้ง <laughs> แล้วก็คำว่าคีโบเนี่ยผมไปสังเกตในเว็บมาเขาบอกว่าคีโบมันเป็นคำเล่นคำจากคำว่าคีโบในภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าคำว่าความหวัง คีโบเล่นจากคิโบที่แปลว่าความหวัง และหน้าตามันก็ดูคล้ายกับตัวเอกทั้งภาค1ภาค2ครับผม มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ไม่แน่มันอาจจะเป็น หุ่นยนต์ที่ทำโปรแกรมของไอ้พระเอกนาเอกิป่ะไอ้นายกิมาโคโตะใช่พระเอกของภาคหนึ่งอาจจะใส่โปรแกรมความหวังใส่ในหุ่นยนต์ตัวนี้ทำให้กลายเป็นหุ่นยนต์แห่งความหวังอะไรแบบนี้ชื่อคีโบ แต่ว่ามันน่าจะเป็นตัวละครที่มีบทบาทสูงมากเลยตัวนี้น่าสนใจเหมือนกันครับผมนะเอาไว้เรามาดูกันโอเคต่อไปสาวข้างหลังคนนู้นบ้างชื่อว่าอะไรจ๊ะ ชาบาชิระเทงโกะ เป็น ultimate ด้านไอคิโดผมนะไอคิโดคือศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นที่น่าจะใช้พลังของศัตรูให้เป็นประโยชน์อย่างเช่นต่อยมามันก็จะบิดปุ้มศัตรูก็จะกลิ้งไปแล้วให้ศัตรูโจมตีมาก่อนแล้วก็ปิดกลับแบบง่ายๆปั๊บปั๊บปั๊บอะไรแบบนี้ เป็นความสามารถที่เน้นการป้องกันตัวครับไม่ค่อยจะเน้นการโจมตีเท่าไหร่แต่เน้นการป้องกันตัวเป็นหลัก ไอคิโด ตอนแรกผมนึกว่า ultimate นักวิจัยวัชพืชใช่ไหมเพราะมีพืชอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเป็นไอคิโดเหรอ หน้าตาน่ารักและก็มีความสามารถป้องกันตัวดีเธออาจจะอยู่ได้นานนะผมนะเพราะเธอมีความสามารถในการด้านการป้องกันตัวอาจจะเป็นตัวละครที่อยู่ได้นานโอเค แล้วก็มาถึงแน่นอนครับผมนะตัวหลักของเราอากามัตสึคาเอเดะแต่ ultimate เปียโนนักเล่นเปียโนครับผมนะหลายท่านในกล่องคอมเมนต์ก็เคยบอกมาตั้งแต่คลิปที่แล้วบอกเฮ้ยพี่มันมีสัญลักษณ์ของเครื่องรูปโน้ตดนตรีอยู่บนหัวที่กิ๊บผมเธอเธอต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับดนตรีแน่นอนก็ถูกผมนะเธอ ultimate นักเปียโน แต่ว่าตัวละครหลักของเราที่เราจะเล่นกันคือนักเปียโนแหละแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรในตอนที่เราทำคดีอะ เธอมาเล่นเปียโนให้ฟังไง <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรได้ผมนะ ไม่แน่อาจจะเหมือนกับภาค2ก็ได้ที่ฮาจิเมะนั่งสเก็ตบอร์ดตอนที่กำลังคิดใช่ไหมไอ้คนนี้ตัวเอกภาคนี้ก็อาจจะเป็นเล่นเปียโนในความคิดแล้วหาคำตอบติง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 โอ้เนี่ยโน้ตตัวนั้นเป็นฆาตกรแน่นอนอะไรแบบนี้โอ้โห <laughs> ก็เวอร์ไปแต่ก็เป็นไปได้นะไม่งั้นจะเอาความสามารถเปียโนมาใช้ตอนไหนอะผมว่ามันต้องมีแต่ว่ามันจะใช้ทำอะไรเดี๋ยวค่อยรู้กันนะผมต่อไปไอ้ตัวผู้ชายข้างหลังนี่ มันชื่อว่า ฮิยาคุตะหรือว่าชื่อเรียกว่าโมโมตะไคโตะก็แล้วกันง่ายดีโมโมตะไคโตะ ultimate นักบินอวกาศนะผม The fuck <laughs> เป็นตัวละครที่คงเดายากสุดเท่าในนี้ครับผมนะเพราะดูรูปร่างของมันนะผมนะมันเป็นนักบินอวกาศได้ตรงไหนวะแล้วมันเป็นนักบินอวกาศแล้วมันจะช่วยอะไรเราได้วะเนี่ย แต่ว่าผมดูหน้าตามันแล้ว character มันน่าจะคล้ายๆกับฮากาคุเรเน้นตลกโปกฮาแต่ว่าน่าจะพึ่งพาได้มากกว่าฮากาคุเร เป็นคนที่พึ่งพาได้เป็นแนวตัวละครแนวเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนเพื่อนดีอ่ะเพื่อนเฮฮาแต่ว่าน่าจะพึ่งพาได้อยู่ดูจากหน้าตาที่เคร่งขรึม น่าจะเป็นตัวละครที่เราอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีด้วยได้ครับผม น่าจะเป็นตัวละครดีไม่น่าจะแอบร้ายนะถ้ามันร้ายมานี่ผมจะสะดุ้งมากเลยเพราะหน้าตามันดูดีมาก <laughs> โอเคงั้นต่อไปคนต่อไปสาวอีกคนที่น่าจะมีบทบาทสำคัญ ฮารุคาวะชุนเซนหรือว่าน่าจะชื่อฮารุคาวะมากิครับผมนะฮารุคาวะมากิเธอเป็น ultimate คุณครูห้องพยาบาล ผมนี่แบบ the fuck นึกว่าเธอจะเป็น ultimate พวกนักคิดหรืออะไรพวกนักสืบหรืออะไรก็ว่าไปนี่เป็น ultimate คุณครูห้องพยาบาลเธอคนนี้ผมนะ หน้าตาเธอไม่น่าไปรักษาใครนะฆ่าใครมากกว่า อะไรวะคุณครูห้องพยาบาล มันก็เป็น ultimate ที่ได้รับการยกย่องอะแค่ขอแค่เป็นคุณครูห้องพยาบาลก็มาเป็นโรงเรียนนักเรียนนี้ได้ What the fuck <laughs> แต่ว่าก็ความสามารถพยาบาลของเธอแล้วน่าจะมีส่วนในการที่จะช่วยเราได้บ้าง เพราะเธอจะเป็นมิคังของภาคนี้ใช่ไหมฮะแต่ด้วยไม่ดูไม่อ่อนแอเท่ามิคังเลย เธอน่าจะบอกว่ามึงไปทำอะไรมา เอ้ยสะดุดล้มกูไม่รักษามึงอะไรแบบเนี้ย <laughs> ให้เป็นแบบนี้ก็ได้มั้งมึงโง่เองเออน่าจะเป็นตัวละครประมาณนั้น โอเคดูตัวละครต่อไปกันบ้าง ตัวต่อไปใครวะเนี่ย <laughs> ไซเกนชูอิจิโอเคผมนะไอตัวนี้ไซเกนเป็นชื่อว่าไซเกนจูอิจิ ความสามารถก็คือ ultimate นักสืบครับผมนะ ขึ้นชื่อว่าเป็น ultimate นักสืบปุ๊บแม่งน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลย เรารู้กันนะผมนะภาคแรกคิริกิรินางเอกก็คือนักสืบ และภาคนี้ไอตัวนี้ก็คือนักสืบ ดูจากชื่อน่าจะเป็นผู้ชายนะ ใช่ไหมไซเกนจูอิจิไม่น่าจะเป็นชื่อของผู้หญิงได้หรอกน่าจะเป็นผู้ชายแล้วล่ะเพราะภาคที่แล้วผมยังสงสัยไงว่ามันเป็นผู้ชายผู้หญิงน่าจะเป็นผู้ชายแล้ว ผู้ชายที่มี ultimate นักสืบ มันน่าจะเป็นคนที่ช่วยเราได้เยอะมากผมนะน่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ได้นานด้วย ผมอยากให้พลิกล็อกอย่างหนึ่งอะอยากให้ภาคใหม่นี่คือ ultimate นักสืบตายแต่แรกเลยแม่งเอ้ยทีนี้ก็ไม่มีใครช่วยเลยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่หักมุมมากเลยนะ น่าสนใจแต่ว่าตัวละครมันดูมันมีปริศนาน่าค้นหาเพราะว่าน่าจะอยู่ได้นานอยู่ ว่าทำไมต้องใส่หมวกแล้วทำไมปิดตาข้างหนึ่งเรายังไม่เห็นตาข้างหนึ่งของมันนะทำไมต้องปิดเอาไว้ น่าสนใจครับผมโอเคตัวต่อไปตัวละครที่เหมือนกับลงมาจากโดเรมอน มันคือชื่อว่าโฮชิเรียวมะ ultimate นักเทนนิสครับผมนะตอนแรกผมบอก ultimate โจรใช่ไหม <laughs> มันเป็น ultimate นักเทนนิสมันเป็น ultimate นักเทนนิสได้ไงวะ คือนึกภาพสนามเทนนิสนะผมนะมันจะยาวใช่ไหมแล้วตัวมึงเล็กกับเปียกเลี้ยงมึงจะวิ่งไปวิ่งมาตอนที่เขาตีโต้ไปมามันจะวิ่งทันได้ไงวะ <laughs> แปลว่ามึงต้องวิ่งเร็วมากเลยอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็น ultimate นักเทนนิสเหรอแล้วมันจะช่วยอะไรกูได้วะเนี่ย <laughs> ใช้ความสามารถเทนนิสในการช่วยอ่ะมันตัวละครที่มันดูเด่นนะผมนะเพราะว่ามันมีดีไซน์ที่ต่างออกไปเลยแต่ว่า มันน่าจะเป็นตัวละครที่ตายแรกๆผมว่า <laughs> หรือไม่ก็อยู่ไม่ถึงช่วงท้ายมันเป็นตัวละครที่น่าจะเอามาตายมาก <laughs> ไม่น่าจะอยู่ได้นานโอเคคนต่อไปแล้วกันผู้ชายข้างหลังนู้นแบบ เทนไคลันทาโร่ ultimate อะไรอะไรไอตัวนี้ผมนะเทนไคลันทาโร่ ultimate อะไรอะไร รู้เลยครับผมเห็นหน้ามันและหลายท่านในกล่องคอมเมนต์ก็พูดเหมือนกัน และมันมีหงอนตัวเอกถึง2หงอนเนี่ย มันทำให้ผมนึกถึง ไอนากิโตะเว้ยหน้าตาเป็นเคลิ้มเหมือนกันมาและผมมีภาพใหม่ด้วยนี่ภาพนี้ นี่ผมนะภาพนี้เป็นภาพตัวเอกแล้วก็ภาพไอหาไอ ultimate อะไรอะไรเมื่อกี้แหละนั่งดูมันนั่งทำท่าผมนะแล้วดูหน้าตามัน อาจจะเห็นไม่ชัดต้องขออภัยผมนะหารูปใหญ่ไม่ค่อยได้ตัวเอกก็สวยดีแต่ตัวนี้แม่ง หนูนั่งดูนั่งเก้าอี้แล้วดูทำท่ามึงนี่นากิโตะมาก <laughs> กูได้กลิ่นอายนากิโตะมาจากมึง ให้ผมเดาไหม ultimate อะไรอะไรของมันคือ ultimate Lucky เว้ยมันต้องมีสักคนใช่ไหมมันมี2ภาคแล้วภาค3มันต้องมีอีกคน ultimate Lucky ของภาคนี้น่าจะเป็นไอหาเนี่ยแหละแล้วดูหน้าตาแม่งเคลิ้มๆมาเชียร์มึงลูกนากิโตะใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ว่าผมนะมันน่าใช่มากมันน่าจะเป็นตัวละครที่ไปมาป่วนในภาคนี้แน่นอน กลัวมันไว้ก่อนเลยผมนะสาวๆเชียร์ได้เชียร์เลยไอ้นี่นากิโตะแน่นอน แล้วก็เพราะว่าเราเป็นตัวละครเอกเป็นผู้หญิงลองนึกภาพไอ้หานี่มากวนตัวละครเอกหญิงเราบอกเอ้ยเป็นไงบ้างแต่เอ้ยคิดไม่ได้อะไรแบบนี้ มาแบบหวานๆอะไรตัวละครเอกเราเนี่ย แม่งต้องโคนนาจินมากเลย เอ้ยน่าสนใจนะ <laughs> เอ้ยน่าสนใจนะโอเคโอเคค่อยว่ากัน ตัวต่อไปก็ ultimate ข้างหน้าผมนะ เธอชื่อว่ายูเมโนะฮิมิสึโกะ ultimate magician ultimate นักเวทมนต์นะผมก็ไม่แปลกใจผมนะผมก็ทายไปแล้วด้วยก็ถูกด้วยใช่ไหมไม่นึกว่าจะเป็นจริงไง ultimate นักเวทมนต์เธอใช้เวทมนต์ได้จริงเหรอ เดี๋ยวเขาว่า magician มาเล่นคำได้ผมนะมันแปลได้ทั้งนักเวทมนต์และก็นักมายากล ถ้าเกิดจะให้สมจริงก็ควรจะเป็นนักมายากล แต่ว่ามันจะใช้เวทมนต์เหรอไม่รู้เหมือนกันนักเวทมนต์หรือนักมายากลอะไรสักอย่างเธอเป็นตัวละครที่อยู่ในสายน่ารักซึ่งน่าจะไม่รอดถึงตอนท้ายผมนะตัวละครสายน่ารักยิกยื้ออย่างเงี้ยอย่างเดียวเดี๋ยวส่วนมากจะอยู่ได้ไม่ถึงตอนสุดท้าย ตอนสุดท้ายคนส่วนใหญ่มันไม่เน้นความน่ารักไง ลาก่อน <laughs> อาจจะเป็นตัวละครที่หลายคนชอบแต่ว่าผมไม่ค่อยสนใจโลลิทุยเกี่ยวเยี่ยนโอเคเป็นตัวละครข้างหลังบ้าง มันชื่อว่าโกคุฮาระกอนตะ ultimate นักวิจัยแมลงครับผมนะ นักวิจัยแมลงหลายท่านในคอมเมนต์ก็บอกเฮ้ยพี่เห็นไหมในกล่องตอนที่ผมทำ part ที่แล้วบอกเฮ้ยพี่กล่องแมลงมันเป็นนัก ultimate นักจับแมลงแน่นอน ผมไม่รู้ไงบอกอ๋อโอเคน่าจะใช่แล้วแหละและก็ใช่จริงผมนะมันคือ ultimate นักวิจัยแมลง และกล้ามึงมีไว้ทำตูดอะไรวะ <laughs> แล้วกล้ามึงไว้ตูดทำอะไรเนี่ยแล้วผมก็มีภาพใหม่ภาพหนึ่งด้วยเหมือนกัน มันคือภาพมันนี่ผมนะภาพมันตอนที่มันเหวี่ยงที่จับแมลงอย่างแรงกล้าคือกล้ามึงเนี่ยเอามาใช้จับแมลงเว้ย <laughs> มันดูไม่มีค่า มันดูไม่สมควรมากเลยนะมึงมีกล้ามไว้เพื่อมันนั่งจับแมลงเนี่ยดีดีก็ดูซิว่ามันจะมีบทบาทอะไรให้ผมนะคือกล้ามมันใหญ่แต่มันนั่งจับแมลงมันก็ดูอาจจะดูน่ารักดีก็ได้ <laughs> โอเคแล้วก็ถึงคนสุดท้ายที่ผมค่อนข้างสนใจมากที่สุดเลยนะมากกว่านางเอกอีกเพราะว่าตัวละครเธอมีดีไซน์ที่ น่าสนใจมากชื่อของเธอคืออิรุมะหรืออิริมะน่าจะชื่ออิรุมะมากกว่าอิรุมะมิตสุ ชื่อเธอคืออิรุมะมิตสุ ultimate นักประดิษฐ์ครับผมนะและในภาพใหญ่ก็มีผมนะภาพใหญ่คือเธอเนี่ยมีเหมือนกับว่ามีกระเป๋าเครื่องประดิษฐ์สารพัดนึกแล้วมีมือยืดออกมาคล้ายๆกับด็อกเตอร์ออคโตปัสของสไปเดอร์แมนเลยนะเนี่ยแล้วก็มีขาต่อมาเป็นตัวกระโดดด้วยผมว่าตัวละครเธอนี่เป็นอะไรที่น่าสนุกมากเลยนักประดิษฐ์ใช่ไหมประดิษฐ์ของมาช่วยเราในการสืบสวนหรือว่าอะไรโอ้โหสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะแล้วก็เพราะว่าเธอเป็นนักประดิษฐ์ผมว่าเธอจะต้องสนิทชิดเชื้อกับตัวละครหุ่นยนต์แน่เลยใช่ไหมสมมติว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ไปสู้มาแล้วได้รับบาดเจ็บเธอจะเป็นคนที่จะซ่อมให้ได้เพราะเธอเป็นนักประดิษฐ์ใช่ไหมล่ะเธออาจจะประดิษฐ์อะไรมาช่วยเสริมพลังให้กับหุ่นยนต์ตัวนี้ผมว่า2ตัวนี้น่าจะมีบทบาทด้วยกันอยู่เยอะ น่าสนใจครับผม แล้วก็ในภาพนี้ภาพใหม่นี้ก็ยังมีอีกตัวนึงคือตัวละครไอเด็กที่บอกเป็นนักผู้นำมาดูภาพมันก็ อย่างที่บอกไปมันน่าจะเป็นผู้นำแนวฮิตเลอร์ครับผมนะ <laughs> เผด็จการมากแน่นอน แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าคนคนนี้น่าสนใจมาก ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมเชียร์มากที่สุดก่อนเลยอ่ะก่อนที่มานี่คือผมชอบที่สุดแล้ว น่าจะมีบทบาทสำคัญมากดูดิเอามือจับเทียนลนฮะตาดิดด้วยเหรอ <laughs> เอาเทียนลนเลยใช่ไหม แล้วจะช่วยซ่อมอะไรกับหุ่นยนต์สองคนนี้ต้องทำงานด้วยกันได้ดีแน่ ผมจะรอดูก็แล้วกัน โอเค แล้วนั่นก็คือทั้งหมดของชื่อตัวละครและความสามารถของมันทั้งหมดนะผมนะ ทุกท่านชอบละครตัวไหนกันบ้างก็ทิ้งไว้ก่อนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย และทุกท่านคิดถึงทฤษฎีความเป็นไปได้อะไรที่น่าสนใจทิ้งไว้ก่อนคอมเมนต์ด้านล่างได้เหมือนกันว่า สมมุติว่าตัวละครตัวนี้เป็นฆาตกรมันจะใช้วิธีอะไรยังไง หรือว่าใครจะเป็น เหยื่อ ใครจะเป็นคนที่จะตายก่อนหลัง หรือว่าตายตอนแรก หรือว่าฆาตกรจะเป็นใครจะฆ่ายังไง เรามานั่งทฤษฎีกันไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างผมนะ พอได้ดูชื่อแล้วก็ดูความสามารถมันแล้วผมว่าน่าสนใจมาก Ultimate Cosplay ผมยังติดใจ มันต้องมี มันต้องปลอมตัว มันต้องปลอมตัว Ultimate นักสืบที่เปิดเผยไม่มาก Ultimate อะไรอะไรที่ผมทายว่าต้องเป็น Ultimate Lucky แน่เลย มึงนี่นากิโตะ2มาก และก็ตัวละครที่ผมสนใจที่สุดเชือดชมพูจ๋า ถ้าเกิดมีการ Update อะไรเพิ่มเติมผมก็จะมา Update ต่อผมนะแต่วันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนฝูง